ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Spell Master ครับผมเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบ Tower Defense นิดนึงต้องใช้คำว่านิดนึงคือเราไม่ได้ตั้งป้อมครับแค่เราอะเลือกเวทมนต์อ่ามันจะมีศัตรูเนี่ยออกมาตามตามทางเห็นไหมครับแล้วก็มันจะมีสองโหมดคือเล่นกับผู้เล่นอื่นกับเล่นกับบอท ซึ่งตอนนี้ผมเล่นกับผู้เล่นอื่นอยู่นะครับเราสามารถที่อ่าจะไปดูได้ว่าชาวบ้านเขาเนี่ยเป็นยังไงใช้เวทอะไรแล้วเราสามารถส่ง monster ไปหาเขาได้ด้วยแต่ว่ามันจะใช้พลังงานไงเข้าใจใช่ไหมอ่านั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็เล่นได้สองวิธีวิธีหนึ่งก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการซื้อเวทมนต์ไว้ป้องกัน monster หรือเราเนี่ยเอา monster เนี่ยไปบุกฝ่ายศัตรูนั่นเองนะครับและทีนี้เวทมนต์เนี่ยมันก็จะสุ่มมาให้เราเลือกนะครับและเราก็สามารถที่จะเอาเวทมนต์เนี้ยมาใส่ฝั่งซ้ายได้เพื่อให้มันไล่เวทแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาธาตุเดียวกันไปใส่จะเป็นการอัปเกรดใช่ไหมครับ อ่าทีนี้พออัปเกรดครบสี่ขั้นเนี่ยมันจะมีมันจะมีแบบผสมเวทด้วยนะเดี๋ยวค่อยทำให้ดูกันแล้วกัน เดี๋ยวไปดูศัตรูหน่อยดิส่งใครไปแกล้งมันดินี่ส่งไปแกล้งมันดินี่ <laughs> ส่งไปแกล้งมันส่งไปแกล้งมันอันนี้ refresh ยังอ่ะโอเค refresh แล้วนะครับไฟมาอีกสองหน่วย โอเคคราวนี้ผมสามารถอัปเกรดเวทไฟได้แล้วเดี๋ยวค่อยทำให้ดู ซื้อก่อนนะครับเวลาซื้อต้องคลิกเข้าไปด้วยนะส่วนอันเนี้ย cooldown มันอาจจะนานไปนะครับเราอาจจะกด refresh ทันทีเลยก็ได้แต่ผมดูสถานการณ์แล้วเนี่ยคือตัวของ monster มันยังไม่หลุดไงโอเคอันนี้มีการ์ดให้เลือกครับเลือกอะไรดีวะเนี่ย ป้องกันเวท เอ่อป้องกันเวทลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอเฮ้ยเพิ่มความแรงดีกว่าว่ะ เออเลือกไม่ทันเวลามันกดดันมันมีการ์ดสุ่มมาให้เลือกด้วยนะ โอเคมีเวทธาตุน้ำใส่เวทธาตุน้ำต่อ น่าเสียดายครับต้องรอธาตุไฟ เดี๋ยวไปดูศัตรูหน่อยดิ นี่ส่งส่งตัวไปดิส่งตัวไปดิ ส่งตัวไปป่วน <laughs> ส่งตัวไปป่วน ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ไม่เป็นไรผมพยายามจะเก็บพลังงานไว้เพราะว่ายิ่งเราซื้อเวทเยอะเท่าไหร่มันจะยิ่งใช้พลังงานเยอะเท่านั้นผมเลยจะพยายามแบบว่า ถ้าเกิดศัตรูมันไม่ ไม่มาไกลมากแล้วจริงๆอ่ะผมจะไม่กด refresh โอ้โหคราวนี้ได้เวทน้ำสามอันโอเคได้ เวทน้ำก็ดีครับเวทน้ำมันจะชะลอให้ monster มันเดินช้าอ่าถ้าเป็นไฟฟ้ามันจะโดน monster แบบเป็น damage over time อ่ะซะส่วนใหญ่ไฟก็จะรุนแรงอะไรเงี้ยนะเอออันนี้ก็แล้วแต่เวทเนาะ ดูศัตรูหน่อยดิ ไม่มีทีท่าว่าจะหลุดกันได้เร็วๆนี้นะฮะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่งไปแกล้งอีกดีไหมเนี่ย <laughs> ไปไปมาๆก็เปลืองตังค์เหมือนกันนะ เออยังไหวอยู่ยังไหวอยู่โอเคธาตุน้ำใหม่แล้วนี่มันเหมือนมันรู้อะว่าผมต้องการรอผสมเวทอะมันเลยไม่ไม่ส่งเวทซ้ำมาให้ผมนะเดี๋ยวผม refresh เลยแล้วกันใช้ห้าแต้มเนี่ยธาตุไฟมาเวลาผสมเวทก็เอาสองอันมาผสมกันซึ่งท่านผู้ชมไม่สามารถผสมได้ตั้งแต่แรกนะก็อย่างที่บอกต้องรอให้เลเวลมันขึ้นก่อนนะครับเอ๊ะเดี๋ยวคราวนี้เอา เอาธาตุไฟแล้วกันโอเคผมก็เอาเวทช่องใหม่ลงไปเลยครับนี่ได้ได้ในอนาคตมันสามารถซื้อเวทเพิ่มได้ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ก็มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อน โอเคอันนี้ผมซื้อต่อและทีนี้ท่านผู้ชมก็ต้องเลือกว่าจะเอาไอ้ธาตุไฟอันเดียวไปอัปเกรดหรือว่าจะผสมก่อนแล้วไปอัปเกรดไอ้ตัวธาตุไฟเวลสองเข้าใจไหมอันนี้คือหลักการในการผสมเวทนะครับ เอออะไรแบบนี้เป็นต้นครับอันนี้ก็คือมี monster นะฮะธาตุไฟมาช่วยผมโจมตีด้วยเยี่ยมไปเลยครับผม ศัตรูเป็นไงบ้างโอ้ยผมได้เปรียบ เหรอเออก็ได้เปรียบอยู่นะได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่ ไม่ต้อง refresh ครับเก็บตังค์ไว้เยอะ โอเคธาตุน้ำมาแล้วเอ้ยอันนี้เวลสี่นี่ผสมเลย ไม่ครับ มาครับคราวนี้มีภูตน้ำมาช่วยเพิ่มครับธาตุไฟธาตุดินเอาไม้หมดฮะตอนนี้ ไอแอบดูศัตรูหน่อยดิ เอ้ยอันนี้ผมได้เปรียบศัตรูมันเกือบหลุดไปถึงนี่แล้ว เราได้เปรียบเราได้เปรียบยังไม่ต้อง refresh ครับ พูดถึงต่อแมตช์ มันก็นานเหมือนกันนะคือมันอยู่ที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเขาเขาเล่นดีขนาดไหนอะการ์ดเขาดีขนาดไหนแล้วก็สุ่มมาได้เวทเดิมๆบ่อยไหมอะไรเงี้ยอ่าแล้วสุ่มได้เวทเดิมๆก็ตามที่เห็นครับ เราก็ผสมเวทเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้แบบนี้ ดูศัตรูดิ เอ้ยผมได้เปรียบ ส่งไปหน่อยดีไหมเนี่ยแต่มันเปลืองมานาว่ะ <laughs> อยากส่งแต่เปลืองมานาเฮ้ยอะไรต่อ full summon อ๋อ เออเออเออเอานี้ก็ได้ครับเพราะว่าผมมีตัว summon ที่เป็นทั้งธาตุไฟทั้งธาตุน้ำใช่ไหมเออเนี่ยมันจะได้แบบว่าเก่งขึ้นไง โอเคธาตุน้ำอีกสองเอาเดี๋ยวผมเล่นสาย full summon มาอุ้ยอันนี้ผมได้ไฟฟ้าอีกเวทหนึ่งแหละผสมเลยมาไฟฟ้า โอเคเป็นไงครับตอนนี้คือเวทเราเยอะแล้วนะฮะ เยอะมากครับผมและเดี๋ยวในอนาคตอ่ะมันไม่ได้มีแค่เอาสองอันมาผสมกันนะเดี๋ยวมันจะมีแบบผสมมากกว่านี้อีกแต่ว่าช่วงต้นอ่ะเราอาจจะทำได้แค่นี้เพราะว่าไอตัวเกรดตรงนี้มันตันแล้วไง มันก็อัปเกรดไปมากกว่านี้ไม่ได้ละไอ้นี้ผมชิวๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ยศัตรูหลุดนี่นี่ส่งส่งส่งทหารไปส่งทหารไป ป่วนมันป่วนมัน ป่วนมันส่งไปเลยผมว่าผมชนะได้ว่ะส่งไปให้หมดเลยเอาส่งไปให้ตังค์ให้หมดเลยไปไปไป ของผมยังโอเคอยู่ชิวๆหลุดไปดิหลุดไปหลุดไปหลุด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 เออเออหลุดไปแล้วเว้ยหลุดไปแล้วเว้ยดูเลือดดูเลือด บางคนอาจสงสัยทำไมเลือดผมเหลือห้าคือตอนเริ่มเกมอ่ะมัน มันไอ้นี่ผมไงมันเลือกการ์ด debuff ใส่ผมอ่ะนี่ผมส่งตัวไปต่อไปเลยไปเลยพวกไปเลย ขยี้มันขยี้ขยี้ขยี้ ไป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 ขยี้มันขยี้มันยังไงเราก็ชิวๆอยู่แล้วตอนนี้โชคดีได้แหละคือได้ได้ได้เวทที่อ่าต้องการแล้วก็ได้การที่ต้องการด้วยอย่างนี้ชนะแล้วครับหลุดเยอะอย่างนี้เรียบร้อย สำหรับโหมดของการเล่นนะครับ มันจะมี สอง โหมดหลัก อันแรกคือ Rank Match ครับ ก็คือท่านผู้ชมกดตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดตัวนี้สีฟ้านะฮะ มันจะเป็นการทำการ matching ระหว่างนี้รอนะครับ รอจนกว่าจะมีคนมา matching เจอเรานะครับ ถ้าเกิดจะสู้คือปุ่มสีเหลือง ถ้าเกิดจะไม่สู้คือปุ่มสีแดงโอเคป่ะ เออ นี่คือจะเป็นการหาห้องนั่นเองนะครับ แล้วก็มันมันจะมีอีกอันนึงคืออันนี้นี้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คราวนี้ให้กดปุ่มสีเหลือง อันเนี้ยมันก็คือจะเป็นลักษณะของการสร้างห้องไว้เล่นกับเพื่อนนั่นเอง ถ้าเกิดเรากดปุ่มสีเหลืองเนี่ย มันจะเป็นการสร้างรหัสครับ อ่า และอันเนี้ยเรารอนะ นี่คือเรารอไว้ แล้วก็เอาเลขเนี้ยให้เพื่อน แล้วเพื่อนไปกรอกตรงไหน เพื่อนมากรอกตรงปุ่มสีฟ้าครับอ่าคลิกเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปเมื่อกี้อะไรนะ เก้าเก้าสามหนึ่ง ใช่ไหมอ่า แล้วกดตกลงอะไรเงี้ย เพราะนั้นในโหมดของตัวด้านซ้ายเนี่ยครับ ก็จะมีทั้งเป็น Rank Match นะครับ แล้วก็จะมีทั้งตัวที่อ่าเป็นการสร้างห้องเล่นกับเพื่อน ส่วนด้านขวาเนี่ยอันนี้ออกแนวแบบ casual นิดนึง ซึ่ง สอง อันนี้ครับมันจะเป็นการเล่นกับ เอ ไอ ครับ กติกาการเล่นก็เหมือนกันอ่ะไม่ได้แตกต่างนะครับ อันบนก็คือจะเป็นลักษณะของการตะลุยด่านไปเรื่อยๆ อย่างเช่นด่านแรกผมผ่านแล้วผมก็ไปด่านสองต่อ ก็เล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเล่นกับ เอ ไอ นะครับ ก็จะมีของรางวัลให้ด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคล้ายๆกับพวกกิจกรรมประจำวันอ่ะ มันก็จะมีตั๋วมาให้วันหนึ่งลงได้สามครั้งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีระดับความยากมากขึ้นด้วย มันได้ของเลยนะ แต่ว่าผมอ่ะไม่ผ่านด่านแรก มันจะมี monster ออกมา ยี่สิบ wave ผมถึงประมาณ wave สิบสี่ สิบห้า ผมไม่ไหวแล้ว ก็แพ้ไปอะไรเงี้ย อ่ะก็คือจะเป็นพวก dungeon กิจกรรมประจำวันนั่นเองลงไว้หาของได้เพราะหลักๆก็คือจะมีสองระบบตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาที่ท่านผู้ชมเล่นมาเนี่ยมันจะได้รับรางวัลด้วยนะ ดูด้านบนมันจะมีสองอันตรงที่เป็นสีทองๆตรงเนี้ยคลิกเข้าไปได้นะครับ อันนี้จะเป็นรางวัลเหมือนกับเราเล่นตาม ranking ของเราอะคือเราเล่นไปเรื่อยๆเก็บแต้มเกียรติยศไปเรื่อยๆ rank เราขึ้นใช่ไหมครับ ก็รับรางวัลได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรับฝั่งซ้ายด้วยประมาณ Battle Pass เลยคือต้องเติมเงิน เก้าร้อยกว่าบาทอะ <laughs> คือถ้าเกิดอยากได้เลนซ้ายด้วยต้องเติมเงินนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ บางทีเราเล่นมาแล้วได้แลกกุญแจมา ก็เอากุญแจเนี่ยมาไขหีบได้ มันก็จะสุ่มของออกมา อ่ะก็ของที่ได้ก็คือจะเป็นพวกเศษของนักเวท คือนักเวทมันไม่ได้มีตัวเดียวครับ มันก็จะมีหลายตัวอะไรเงี้ยนะ อย่างเช่นนักเวทที่ท่านผู้ชมจะมีคือจะมีสองคน คือคนนี้ แล้วก็เป็นนี่ครับ เป็นตะลุงคนนี้ ก็จะมีอยู่สองคนด้วยกันนะครับ นั่นแหละก็คือจะมีนักเวทหลากหลายด้วย แล้วก็ดูด้านล่างต่อนะครับ มันจะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือตรงนี้ตรงนี้ที่เป็นหนังสือ หนังสือนี่คือเกี่ยวกับพวกสมุดเวทและนักเวทนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเออเวทมันมีให้เราเลือกหลากหลาย อย่างเช่นสมมติผมอยากจะเลือกเวทอันเนี้ยก็คือคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้า อันนี้คือเป็นการซื้อเวทนะครับ อ่าก็ซื้อเวทได้ละนี่ แล้วถ้าเกิดกดปุ่มสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะเป็นการอัปเกรดแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเวทมนต์ที่เรามีตัวลูกไฟแค่อันเดียวก็สามารถเรียกได้เลย ส่วนอันนี้คือต้องเอาลูกไฟสองอันผสมกันอ่าแล้วก็อันนี้คือต้องเอาสามอันหรือสี่อันไม่รู้จำไม่ได้ คือมันต้องเล่นไปไกลกว่านี้ก่อนแล้วถึงจะผสมอันสุดท้ายได้ แล้วก็มันก็จะมีดินน้ำลมไฟเห็นไหม ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ลมไฟฟ้าไฟฟ้าพูดผิด ดิน น้ำไฟไฟฟ้า โอเค ดินน้ำไฟไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเหมือนเขาจะมีการแปลภาษาอังกฤษหลายๆคำไว้แล้ว อย่างเช่นพวกความสามารถของเวทมนต์กับความสามารถของการ์ดที่มันสุ่มๆมาเห็นไหมครับ เออ นั่นแหละมันจะมีภาษาอังกฤษแปลไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ยังคงเป็นเกาหลีอยู่เนาะ อ่ะแล้วก็ด้านบนครับมันจะมีตัวนักเวทด้วยอย่างที่ผมบอกครับ เกมนี้มันก็จะมีนักเวทที่หลากหลาย ส่วนแท็บสุดท้ายเหมือนเป็นสติ๊กเกอร์เวลาแบบแข่งกับผู้เล่นอื่นอยู่แล้วแบบอ่าอยากจะส่งสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยก็คือจะมีลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นร้านค้าแหละอ่าเนี่ยแหละใครอยากจะซื้อฮีโร่ใหม่อะไรเงี้ยก็ซื้อได้เลยเห็นไหมครับจะซื้อได้เลย อ่ะแล้วมันจะมีกาจะปองด้วยนี่ไง ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนี่คือกาจะปองนะครับ มีกี่ตู้เนี่ย อ่ะเปิดตู้นี้แล้วกันนะครับ ใช้เพชรพันห้าผมมีพอดี มันจะสุ่มออกมาห้า ห้าใบครับผม เดี๋ยวลองดูว่าได้อะไร เห็นไหมได้เป็นเศษตัวละครนะไม่ได้เป็นตัวละคร เราต้องหาเศษให้ครบก่อน อ้าวอันนี้โชคดีได้เป็นตัวละครเฉยเลย เออโชคดีโชคดีโชคดี ปกติมันจะได้เป็นเศษไงอุ้ยนี่ก็ได้ตัวละครอีกเหรอ เอ้าดวงโคตรดีเลยอ่ะเอานี่ระดับสีม่วงด้วยอ๋อ ดวงดีมากเลยครับผมเนี่ยเนี่ยอย่างที่บอกปกติได้เป็นเศษ นี่ได้ตัวใหม่สองตัวจ้ะโชคดี เปิดอีกรอบนึงเลยแล้วกันนะครับโชคดีขนาดนี้ สีทองไปเลยดิ อ้าวซ้ำอีกแล้ว ซ้ำก็กลายเป็นเศษเกลือไป เนี่ยซ้ำก็จุยเลยเนี่ยซ้ำก็จุยเลยเนี่ย <laughs> เห็นไหมมันกลายเป็นเศษเกลือเดี๋ยวก็ไปใช้ในการอัปเกรดต่อได้นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้คือจะเป็น costume ของฮีโร่นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมเพิ่งได้มาใช่ไหมตัวเนี้ยก็ซื้อ costume ได้นะ อ่ะก็จะมีประมาณนี้ครับร้านค้าก็คืออย่าลืมเอามาสุ่มด้วยกันละกันเออเมื่อกี้ผมก็ลืมพูดไปเรื่องการอัปเกรดใช่ไหมครับอ่าเมื่อกี้เราเปิดแกปองมาแล้วได้ตัวละครซ้ำเศษมันเยอะใช่ไหมครับแล้วก็มาที่ไอ้แท็บไอ้นี่แหละที่เป็นรูปหนังสืออ่ะแล้วก็แท็บตัวของพวกพ่อมดแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยมันก็จะมีสองปุ่มเห็นไหมครับไว้ทำการอัปเกรดเนาะก็คือให้กดปุ่มสีฟ้าๆนะครับแล้วกดปุ่มด้านล่างแค่นี้แหละก็จะเป็นการอัปเกรดฮีโร่ด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับอ่าก็ต้องไปเปิดแกปองมาให้มันซ้ำๆก่อนหรือบางกิจกรรมมันก็อาจจะมีแจกนะอันนี้ก็ต้องดูหน่อยกันละกันเนาะส่วนอื่นๆด้านล่างนะครับก็จะมีแบบว่าช่องแชทแต่ว่ายังไม่เปิดนะครับและสุดท้ายก็ยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากเอาหลายๆแนวมาผสมกันนะครับก่อนจากลาไปเราไปดู option กันเลยดีกว่าด้านขวาบนนี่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  อ่าเมื่อเราติ๊กเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามีข่าวสารประกาศใช่ไหมครับมีรางวัลแจกอะไรเงี้ยก็มารับหน่อยกันละกันโอ้ได้ตั๋วด้วยได้เพชรด้วยโอ้ยน่าไปเปิดอีกสักรอบอะไรก็จะมีตัวของพวกเออ achievement ต่างๆไม่ไม่ได้ไม่ได้สำคัญอะไรแหละที่สำคัญในสุดท้ายก็คือจะเป็นตัว setting อ่าซึ่ง setting เนี่ยก็จะมีตัวของการเปลี่ยนภาษาด้วยแต่มันยังเปลี่ยนไม่ได้เห็นไหมครับเออในอนาคตมีภาษาอังกฤษแน่นอนเพราะเขาทำภาษาอังกฤษรอมาเยอะแล้วนะครับเยอะมากนะครับส่วนเรื่องของกราฟิกไม่มีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรสูงมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยมาเนี่ยเดี๋ยวจะนำเสนออีกครั้งก็แล้วกันเพราะว่าเป็นเกมที่น่าสนใจจริงๆครับ